China Southern Airlines ให้บริการเที่ยวบินตรงระหว่างกรุงปักกิ่งของจีนและกรุงดูชานเบ เมืองหลวงของทาจิกิสถานอย่างเป็นทางการ ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการเดินทาง และส่งเสริมความร่วมมือด้านการค้า และมิตรภาพระหว่างสองประเทศให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น วันที่ สิบหก มิถุนายน เวลาเที่ยง เที่ยวบินหมายเลข ซี ซี หกศูนย์ห้าหนึ่ง พร้อมผู้โดยสาร หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม คน ออกเดินทางจากสนามบินนานาชาติปักกิ่งต้าซิง สู่กรุงดูชานเบ นับเป็นเที่ยวบินตรงเที่ยวแรกระหว่างสองเมือง ใช้เวลาเดินทาง หกถึงเจ็ด ชั่วโมง
一年大概要往返十次左右的杜尚别。
หนึ่งในผู้โดยสารกล่าวว่า เดินทางไปดูชันเบปีละกว่า
开通的第一天就预定了机票，非常方便，非常好。
สิบครั้ง เที่ยวบินก่อนหน้านี้ต้องเปลี่ยนเครื่องที่อุรุมชีตอนดึกหรือเช้ามืดซึ่งไม่สะดวก
之前飞往杜尚别的乌鲁木齐都是深夜或者凌晨。
เส้นทางใหม่นี้มีเวลาเดินทางที่เหมาะมาก
嗯，这个航班的规划呢，我觉得特别合理。
ขณะที่ผู้โดยสารอีกคนบอกว่า
他们去的时候就是大概是一天半左右，在乌鲁木齐倒机。
เมื่อก่อนการเดินทางไปดูชันเบต้องใช้เวลาประมาณวันครึ่ง
现在在北京坐这个航班，大概七个多小时就到了，
แต่ตอนนี้บินตรงจากปักกิ่งซึ่งสะดวกกว่ามาก
比较方便的。
China Southern Airlines มีเส้นทางบินปักกิ่ง–ดูชานเบสัปดาห์ละสองเที่ยวบิน คือทุกวันอังคารและวันเสาร์ เที่ยวบินขาออกจากปักกิ่ง ออกเดินทางจากสนามบินปักกิ่งต้าซิงเวลาประมาณ ห้าโมงเย็น ขณะที่เที่ยวบินขากลับออกจากดูชันเบเวลาประมาณ สี่ทุ่มครึ่ง
目前，
ผู้จัดการฝ่ายการตลาดสายการบิน China Southern กล่าวว่า
从广州、杭州、长沙、武汉等地，从上海、合肥等地
ผู้โดยสารจากกวางโจวหางโจวฉางซาและอู่ฮั่น
往返杜尚别的旅客可以实现五小时内
สามารถขึ้นเครื่องมายังสนามบินต้าซิงภายในสามชั่วโมง
顺畅衔接。我们也将积极组织更多的旅游客源，
ขณะที่ผู้โดยสารจากเซี่ยงไฮ้และเหอเฟย
让更多旅客领略塔吉克斯坦的自然风光。
สามารถมายังสนามบินภายในห้าชั่วโมง สายการบินจะส่งเสริมให้นักท่องเที่ยวเดินทางไปเยือนดูชันเบมากขึ้น เพื่อสัมผัสกับธรรมชาติและเสน่ห์ทางวัฒนธรรมของประเทศทาจิกิสถาน